สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนะครับนักข่าวอินดี้วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับเกี่ยวกับ ชาว BLINK นะครับนี่ลองดูเสื้อนี้นะฮะแล้วก็จำเอาไว้เป็นชาว BLINK ท่านหนึ่งนะครับที่ได้โพสต์ลงในกลุ่มนะครับผม แล้วก็โพสต์ประมาณว่า คือจะสรุปให้ฟังง่ายๆแล้วกันเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็คือเขาเป็นชาว BLINK นะครับผมเป็น BLINK ชายที่ออกสายโหดๆหน่อยนะครับแล้วก็อยากได้เสื้อแบบอยากจะมีเสื้อ BLACKPINK แบบสายผู้ชายเงี้ยแบบแมนๆใส่อย่างเงี้ย เขาก็เลยคิดว่าจะทำเสื้อก็เลยมาถามชาว BLINK ในกลุ่มว่าเฮ้ยมีใครอยากได้เสื้อแบบนี้ไหมอะไรแบบประมาณนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านที่เขาโพสต์ให้ฟังดูนะครับท่านผู้ชมครับ ขออนุญาตนะครับแอดจากการที่ผมได้เป็น BLINK วงเล็บ fanboy สายโหดมาสักระยะหนึ่งและจากที่ได้ไปคอนเสิร์ตมาและล่าสุดงานซัมซุงผมสังเกตเห็นว่า fanboy อ่ะวงเล็บแต่ผมขอเรียก BlinkBoy แล้วกันนะครับก็คือเขาจะเรียก ผู้ชายที่เป็นแฟนคลับของ Blackpink ว่า BlinkBoy ศัพท์น่ารักจังเลยนะครับคน ลองฟังต่อนะครับก็คือแบบ BlinkBoy มีมากพอสมควรเลยคิดว่าหาแนวร่วมทำเสื้อ BlinkBoy แนวผู้ชายผู้ชายแมนแมนดูบ้างเพราะว่าเสื้อส่วนมากมีแต่ของผู้หญิงหวานแหววทั้งนั้นเลยแอบน้อยใจ ส่วนตัวเนี่ยตั้งใจจะทำใส่เองแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากให้ BlinkBoy Thailand ได้มีเสื้อแมนๆใส่กันบ้าง555บวกบวกเลยขออนุญาตซาวเสียง BlinkBoy หน่อยครับว่าชอบด้วยไหมผมจะได้ทำวงเล็บปลองดสั่งซื้อและสั่งจองในเม้นต์นะครับตามกฎ และถ้าใครที่สนใจอยากได้ก็ทักส่วนตัวไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็คือสรุปง่ายๆนะครับเขาก็เป็น BlinkBoy ท่านหนึ่งนี่แหละครับแล้วก็ได้ไปคอนเสิร์ตที่งานซัมซุงมาเมื่อเร็วๆนี้ทว่า เห็น BlinkBoy เยอะมากเลยเขาก็เลยอยากที่จะ มีเสื้อแบบ เสื้อแบบแนวแบบ BlinkBoy แบบแมนๆหน่อยอะไรแบบนี้ก็เลยมาถามเพื่อนๆในกลุ่มว่ายังไงปรากฏว่าครับท่านผู้ชมคอมเมนต์ในกลุ่มนะครับ คอมเมนต์ในกลุ่มเนี่ยเฮ้ยมีแต่คนมาบวกอ่ะมีแต่คนอยากได้มีแต่คนชื่นชอบชื่นชมอ่ะขนาดไอ้คนที่เป็นผู้หญิงนะยังบอกว่าเฮ้ยเท่มากเลยเราก็อยากได้อะไรแบบนี้นะ ความคิดเห็นกว่า250ความคิดเห็นนะครับ สุดยอดมากมีคนบวก1มีคนบวกมีคนอยากได้เยอะมากเลย นะครับแล้วเพื่อนๆที่ฟังอยู่แหละครับมีใครอยากได้บ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมแล้วถ้าใครอยากจะตามไปดูในกลุ่มเนี่ยหรือว่าอยากจะได้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของโพสต์นี้ไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆจะได้ตามไปได้เนาะแล้วถ้าใครอยากจะสั่งจริงๆเนี่ย ก็ ผมไม่แน่ใจว่าเฮ้ยถ้าผมบอกชื่อเขาลงในคลิปเนี่ยเขาจะว่าเอาหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเขาถามในกลุ่มเนี่ย เป็นกลุ่มปิดด้วยนะเอาล่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โพสต์ของในกลุ่มเอาไว้เพื่อนๆก็ลอง ตามไปขอเข้ากลุ่มดูนะแต่เชื่อว่าบิงที่ฟังอยู่ตอนนี้น่าจะอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วล่ะอ่ะโอเคครับวันนี้ผมนักข่าวอินดี้ขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปเร็วต่อไปก่อนจากการอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นักข่าวอินดี้คนนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามีอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตมานำเสนอให้พวกท่านได้รับชมรับทราบกันนะครับลาไปก่อนจริงๆแล้วบ๊ายบายครับ